ๆจริงๆ โอเค งั้นเราก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับอ๋ออีกนิดนึง ผมจะขอฝากกด Subscribe กดไลค์นะตอนนี้หน่อยนะครับผม ซึ่งแต่ละคลิปที่ผมทำมาเนี่ยก็ใช้เวลานานนะครับ กว่าจะมาเป็นคลิปคลิปหนึ่งได้เนี่ย อันนี้ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ กว่าจะมาเป็นคลิปคลิปหนึ่งได้ แล้วก็ตัดต่อกันมานะครับ ฝากช่องของผมไว้ด้วยนะครับ